โรงเรียนเทศบาลชนะชัยศรี สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูนิพาสันนะคะ คุณครูประจำชั้นอนุบาล1/3ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนรู้อยู่กับหน่วยชุมชนน่าอยู่ หรือชุมชนของเรานะคะ สาระวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของชุมชนนะคะคำว่าชื่อของชุมชนนะคะ เราตั้งขึ้นนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะ ใช้เรียกกันว่าชุมชนนั้นนะคะ มีชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ คุณนิดยกตัวอย่างนะคะ เช่น ชุมชนตลาดนะคะ ก็คือหมู่บ้านนะคะ ของเพื่อนๆเราที่อยู่ในบริเวณตลาดนะคะ ชื่อต่อไป ชุมชนฟากห้วยนะคะ ก็คือชื่อของหมู่บ้านเพื่อนๆเรานะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านฟากห้วยนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ชุมชนวังปาตอง ก็คือชื่อของหมู่บ้านนะคะ ที่เพื่อนๆเราอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านวังปาตองนะคะ เราจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป เพื่อทำให้เรารู้ว่านะคะ ชื่อของสถานที่ตรงนั้นเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ อยู่ชุมชนหรืออยู่หมู่บ้านอะไร บอกได้หรือเปล่าคะ ถ้าไม่รู้จักหรือบอกไม่ได้นะคะ ลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ ว่าชุมชนนะคะ หรือชื่อหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่เนี่ย ชื่อว่าอะไรนะคะ ค่ะ การบ้านก็เช่นเดิมนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูก นับ1ถึง10 รวมทั้งอ่าน A ถึง Z แล้วก็ใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ และหนังสือนะคะ ที่คุณครูให้ไป เด็กๆสามารถนำมาฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกระบายสี เพื่อให้ได้ทบทวนนะคะทำให้เด็กๆเก่งกว่าเดิมอีกนะคะ ท้ายคลิปนะคะ สถานการณ์โรคโควิดก็ยังคงน่ากลัวอยู่นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ที่คุณครูย้ำเสมอว่าต้องใส่แมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ รวมทั้งเว้นระยะห่างไม่ไปอยู่ใกล้กับเพื่อนๆนะคะ เราก็จะป้องกันตัวเราไม่ให้ติดเชื้อโรคโควิดได้นะคะ คลิปนี้ครูนี้จบแค่นี้เอาไว้ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูนิดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ